สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองจ้า มื้อนี้พาทุกท่านทุกคน มาชมฟืมลายราชวัตรเด้อค่ะลายราชวัตรโบราณค่ะ ลายราชวัตรลายนี้ก็เป็นฟืมของลูกค้าส่งมาเก็บเขาใหม่เก็บตะกอใหม่เด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งกลับแล้วจ้าลายราชวัตรงามๆค่ะ ลายที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ ลายราชวัตรโบราณทอแบบกระสวยเดียว หรือด้ายสีเดียวค่ะ ขนาดนี้ก็ลายนี้ทอง่ายเด้อค่ะ ใส่สีเดียวจ้า ลายราชวัตรโบราณค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้ค่ะสำหรับลายราชวัตรค่ะ เป็นฟืมของลูกค้าเด้อค่ะเพิ่นส่งมาเก็บเขาใหม่เก็บตะกอใหม่จ้า ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ